สบายดีจาครอพวกําหูคือเก่าืันนี้สิผ่าพี่น้องมาเฮ็ดโกโก้แหนกสองสันเนาะสําหรับสูตรและวิธีเฮ็ดธรรมตามมาชมกันเบิ่งเลยจะมีอันพงโกโก้เนาะพงโกโก้ในเอาอันร้อยเปอร์เซ็นต์โกโก้ได้พี่น้องมันจึงหอมจึงแซบเราจะใส่พงโกโก้ในสองบวงกาแฟใส่น้ำห้อนลงไป90มิลลิลิตรแล้วเป็นก้นให้อันโกโก้มันละลายเนาะตรงค้นให้มันละลายดีเด้พี่น้อง อันนี้เ่าคนโกโก้มันละลายดีแหละได้แหละวบนี้ก็เอามาเตี๊ยมอันนมเนาะใส่น้ำตาลใส่ข้าวเนึ่งบวงตักกินใส่อนันนมพงหรือว่าคอมฟิเมตในเนึ่งบวงตักกินแล้วก็ใส่อนันนมข้นหวานลงไป40กรัมใส่นมข้นจืดลงไป30มิลลิลิตรแล้วแบนี้ก็คนให้เครื่องผสมมันละลายเข้ากันเนาะ ในเมื่อเขาคนของผสมมันละลายเข้ากันดีแล้วไปนี่ก็เอาน้ำกรอนใส่หรือว่าน้ำแข็งเนาะใส่เต็มจอกเลยพี่เนาะจอกอันนี้ก็ประมาณนั้นเส้าสองออนแล้วพี่เนาะ,ะเดี๋ยวไปนี่ก็ทอปอันกโกกที่เขาผสม,มไว้เมื่อกี้ในี่ใส่เห็นบอกพอดีเต็มก็ใส่น้ำกรอนลงไปอีกพอให้มันเต็มให้มันงามพี่เนาะมันก็จะเป็นสองซันแบบนี้พี่เนาะสีขาวกับสีดำงามบอกลองไปเห็ดกินมั่งเด้อ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันในคลิปต่อไปถ้าม,มากก็กดไลค์ถึกใจก็กดแชร์ได้เด้อสืบไปเลยบ๊ายบาย